โอเคนะครับผม สวัสดีครับผม Ackerman แล้วก็จะมารีวิวตัวลดปิงของเกม fivem นะครับ เอ้ย ไม่ใช่แค่ fivem เนี่ยลดได้ทุกเกมนะครับ อันนี้ปิงปกติ โอ้ กระตุกนะครับ กระตุกมาก ตอนนี้ปิงในเกมผมก็ สี่สิบครับ สี่สิบ สามแปด
ไอ้ก็ถามว่าเองลูกใคร
สามเจ็ด สี่ห้า สี่สาม โอเค ก็จะเป็นแบบปรับเห็นผลทุกเกมนะครับ ลดมากลดน้อย อันนี้อยู่ที่ความเร็วเน็ตคุณแล้ว แล้วก็สายแลนนะครับ ผมแนะนำนะครับ ก่อนที่จะมาใช้ตัวนี้เปลี่ยนสายแลนดีๆเลยนะครับ แคทเยอะๆหน่อยนะ โอเพลงเพลงเพลงลิขสิทธิ์ไปเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ปิงในเกมนะ ปัจจุบันตอนนี้นะ สามสิบบาง
ไม่รู้จักสองสอได้ไง
รู้จัก
เออบางทีก็ขึ้นสี่สิบแล้วครับ โอเค ตัวโปรแกรมก็จะเป็นตัวโปรแกรม อี เอ็กซ์ อี นะครับผม ใช้งานง่าย รันปุ่มเดียวมีเลสิค่าอะไรให้พร้อมนะครับ โอเค เอาเกมก่อนนะครับผม ก่อนปรับต้องออกออกเกมก่อนนะครับ หลังจากที่เรารันโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าต่าง จี ยู ไอ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ จี ยู ไอ แบบเรียบๆเลยนะครับ by Ackerman Shop นะครับ ตัวนี้สนใจก็ลิงก์ Discord ใต้คลิป ticket มาได้เลยนะครับผม ตอนนี้มีฟังก์ชันให้เลือกนะครับ มี Wi-Fi แล้วก็ Internal Wi-Fi ก็สำหรับคนเล่นโน้ตบุ๊กแล้วไม่มีสายแลนอะไรประมาณนี้นะครับ ไปเน็ตจากมือถืออะไรแบบเนี้ย อันนี้คือบูทนะครับ ตัวเดียวกันนะ ข้างบนกับข้างล่างนะตัวเดียวกันนะครับ ค่าเดิมมีค่าเดิมนะครับ ก็คือปรับค่าเดิมๆเลยนะครับ ทำเสร็จไม่ต้องรีคอมนะทำเสร็จเล่นได้เลยนะ ตัวนี้ไม่ต้องรีคอม หรือจะรีก็ได้นะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ เอ็น จี นี่คือเช็คปิงของเรานะครับ ping test นะครับ ก็ลองพิมพ์ไปดูนะครับ อ่ะ อ่ะ test นะครับ ตอนนี้ต่ำสุดสามสาม สูงสุดสามสี่ ปานกลาง ค่าที่ทำมาได้สามสิบสามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เราสำหรับใครที่ใช้สายแลนนะครับ เลือกข้างล่างนะครับ แล้วก็กด boost นะครับ อ่ะ boost เสร็จ ก็จะขึ้นปรับแต่งเน็ตให้แรงแล้วนะครับผม แบบนี้ กดตกลงนะครับ เสร็จแล้ว หรือเราใช้แล้ว มันไม่เห็นผลหรืออะไรยังไงก็อยากได้ค่าเดิมกลับก็รีค่าเดิมได้นะครับ กดตรงนี้รีค่าเดิมนะครับ อันนี้คือบูทนะ โอเค อ่ะ boost อีกทีก็ได้ จริงมันก็ปรับค่าเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ กดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราลดปิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะ อันนี้เลยนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็สุดๆแล้วนะครับ คอมผม ยี่สิบสี่ โอเค ยี่สิบสามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันแกว่งนะครับ ปิงผมมันมันไม่น่าเกิน สามสิบ นะครับ ยี่สิบเอ็ด โอเค ตามสุดละ ท่านี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่พึงพอใจแล้วนะครับผม โอเค สำหรับใครที่สนใจปิงลดปิงนะครับ เป็น อี เอ็กซ์ อี นะครับ ไม่ใช่ Cmd นะครับ เป็นตัว อี เอ็กซ์ อี นะครับผม ใช้งานง่ายนะครับ ตอนนี้เห็นผลทุกเกมนะครับ ไม่ใช่แค่เห็นผลเฉพาะ fivem นะครับ เห็นผลทุกเกมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำตัว Boosfps ตัวใหม่ของร้านนะครับ แบบ อี เอ็กซ์ อี นะครับผม ใช้งานง่ายนะ โอเคนะครับผมก็